สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม <laughs> นะเจอสิริเล่นงานแล้วครับพี่น้อง นะครับผมบอกว่าทางลัดไป อำเภอกระสัง นะมันพาผมมาหลงทางอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ครับผมอ่ะก็ จอดก่อนนะครับผมหาค่าน้ำมันก่อนเติมน้ำมันไปถ่ายคลิปต่อก่อนนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้าที่จะมาจอดขาย อยู่กลาง ป่าเลยครับผม เมืองจะนับเลย อ่ะจอดก่อนครับพี่น้องหาน้ำมันก่อน หาค่าน้ำมันก่อน <laughs> นะครับ วันนี้ก็จะมีในส่วนของโอ้นะ นี่ครับผมวันนี้ผมคัดมาแบบสวยๆเลยครับพี่น้องนะ เมืองเกลือเลยครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีเป็นโครสครับผม สภาพ มือหนึ่งชัดๆโอ้นะฮะ โครสเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับแล้วก็ DBX นะครับผม ตัวนี้ก็สภาพสวยครับผม แล้วก็จะปีใหม่ครับผมใหม่นี่เป็นมือหนึ่งนะครับ เป็นคลื่นยูนะครับตัวนี้ นี่ครับผม สวยๆเลยครับพี่น้อง ไม้นี่สองตัวนะครับ อ่ะหาค่าน้ำมันก่อนโครสนะครับตัวนี้เอามา1,100เพราะว่ามันใหม่นะครับผม ถ้าปกตินี่เขาจะขายอยู่ประมาณ1,100ตัวนี้ผมเอามา1,100ผมขอขาย1,200นะครับเพราะว่าเนี่ยครับ ไม่กล้าโตเขา 1,100 นี่
มุ่งหน้าทางตะวันออก
<laughs> มุ่งหน้าไปทางตะวันออกอะไรของมึง มีกี่กัดกระบาลเลย อันนี้เอามา1,100นะครับเพราะว่ามันใหม่เลยนะครับผมยังไม่มีในคลิปที่ไหนแน่นอนขาย1,200นะครับส่วน DBX ตัวนี้เอามา45ขอขาย46นะครับผม 4,600ครับผม DBX ตัวนี้ สภาพโอเคเลยนะนี่แต่โครสปลั๊กเป็นสีชมพูเลยพี่น้องแต่สภาพใหม่มากครับผมนี่ ใหม่จริงครับผมโครส2ทาง3ทาง DBX ก็ มีถลอกบ้างครับผมแต่ถามว่าแท้ไหม ไม่รับประกันครับผมราคานี้ไม่แท้หรอกพี่น้อง นะครับ 4,500นะครับผมตัวเดียวจบครับไม่ต้องมี EQ ไม่ต้องมีคอมเพรสเซอร์ gate อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับตัวเดียวจบเลย 4,600เอากำไร100อันนี้ 1,200เอากำไร100ไม่เอามา 1,500ขาย 1,600ครับผมนะฮะของมือหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้ ยังไม่เคยใช้งานนะครับเป็นคลื่นยูนะครับตัวนี้ นี่หัวไม้ครับผมโอ้ไม้สวยนะ รอเตอร์นี่นะครับผม ก็3อย่างนี้ได้กำไร300ครับพี่น้องแจ๋วนะ ไปแต่ละร้านได้ร้านละ300 200เย้ก็ได้แล้วค่าน้ำมัน500พอแต่ได้ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ชม <laughs> แต่วันนี้มาจอดขายอยู่ทุ่งนาครับผมโอ้มีสิริมีกิกัดกระบาลนะฮะ ทางลัดที่เร็วที่สุด ถนนสวยงามสวยงามกระนุยเวียวะนี่เจ๊เนาะ <laughs> ดูว่ามีแต่ หินลูกรัง นะรถผมยิงแต่อะไรหลุดตามเส้นทางด้วยนะครับ ก็ เบรกรถก่อนครับผมนะจอดหายใจก่อนนะครับ ก็นี่เลยครับพี่น้อง ก็มีสินค้ามาจอดขายกลางป่าเหมือนเดิมครับผมนะ DBX 4,600 บาท ครอส1,200 บาท ย้ำว่าเหมือนได้มือหนึ่งเลยครับผม นี่นะฮะ ไม่เคยเห็นในคลิปที่ไหนมาก่อนแน่นอน <laughs> นะฮะแล้วก็ไมค์ลอย MBA นะครับผมคลื่น U ตัวนี้จับมา1,500ขาย1,600ครับผมกำไรร้อยเดียวรู้เรื่องนะครับผมรองเท้าขายไหมเยเอาไว้ใส่เออนะ <laughs> ขายรองเท้าทำไมนะครับ ก็ใครเอาก็ทักมาเด้อพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ 0950268767 ครับผมนะจัดไปเนาะพี่น้องเนาะจอดขายกลางป่าตามสไตล์ของเรา ไปแล้วครับ ใครสนใจเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างเด้อโทรมาแล้วกันครับผม